สวัสดีครับ
ขออีกได้ไหม
พูดได้เลย
รัฐมนตรีค่ะเรื่องท่าทีของพรรคชาติไทยพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการโหวตวาระสามแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ ประเด็นแรกนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าได้ยินใช่ไหมครับ นะครับพรุ่งนี้เช้าไทยส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาก็จะมีการประชุมพรรคกันนะครับก่อนที่จะมีการประชุมสภาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอเรียนว่าการลงคะแนนในส่วนของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาคือทั้งสสและสวนะครับทั้งนี้โดยทั้งนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยการโหวตรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนมาเป็นระบบบัตรสองใบนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับ แนวทางที่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ได้เริ่มมาซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านบรรหารได้ริเริ่มไว้นะครับดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมเองคงจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เพราะว่าถือเป็นการ ต่อยอดแล้วก็สานต่องานที่พ่อบรรหารได้ริเริ่มไว้นะครับ
ในส่วนท่าทีของทางสวที่เขา ไม่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องบัตรสองใบเนี่ยเราจะมีการพูดคุยหรือว่านำมาประเมินไหมคะ
คือต้องต้องเรียนว่า ทั้งสองระบบจะเป็นใบเดียวหรือสองใบนั้นเนี่ย ต่างแบบก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับคราวนี้ผมเชื่อว่าทางสวก็คงมองเห็นต่างมุมกันไปแต่ว่าเชื่อว่าในที่ประชุมของวิปนะครับก็คงจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทำความเข้าใจกันว่าข้อดีข้อด้อยแล้วก็ คิดว่าแบบใดจะเหมาะกับสถานการณ์ของ ระบบในประเทศไทยมากกว่ากันนะครับก็เชื่อว่าทางสวน่าจะนะครับน่าจะ เห็นคล้องต้องกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เรียนว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภานะครับ
พรรคชาติไทยที่เป็นพรรคขนาดกลางคิดว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของประโยชน์นะครับในระบบบัตรสองใบก็คือการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องส่งผู้สมัครนะครับในทุกๆเขตในการที่จะให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงนะครับซึ่งจะต่างกับระบบใบเดียวแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าจะใบเดียวหรือสองใบนั้นเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับระบบแบบใบเดียวนะครับแบบที่เราใช้ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ในขณะนี้ก็จะมีข้อดีก็คือว่าคะแนนทุกคะแนนนั้นสามารถนำมาใช้เป็นคะแนนของพรรคได้หมดนะครับจะไม่มีคะแนนใดที่ตัดไปเลยเมื่อมาเป็นบัตรสองใบนะครับการทำงานการเชิญหาคะแนนในพื้นที่ก็คงจะต้องมีความเข้มข้นมากขึ้นก็จะเพิ่มเป็นภาระให้กับผู้สมัครกันไปก็จะแบ่งทั้งในส่วนของผู้สมัครแล้วก็ในส่วนของพรรคการเมืองนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนครับมีข้อดีข้อด้อยต่างกันไปทางพรรคชาติไทยพัฒนาก็ยังส่วนตัวนะครับยังคิดว่าจะต่องานที่พ่อบรรหารได้ทำไว้ฉะนั้นโดยส่วนตัวผมก็จะโหวตเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญในวันศุกร์นี้นะครับ ขอบคุณครับ เวอร์ชันใหม่มีลำโพงที่ดีจัง
ขอให้อวยพร พี เอ็น ครบรอบปีที่สิบสามก้าวสู่ปี
พีเอ็น เอ็น พีเอ็น
เก้า
ช่องไหนสิบ สิบหก
ก้าวสู่ปีที่